หลายคนกำลังสงสัยนะคะว่า Up Skill Class แบบฝึกหัดภาษาเกาหลีที่เข็มกำลังทำอยู่ในตอนนี้มันเป็นยังไง มันเหมาะกับใครแล้วในเนื้อหามันทำอะไรได้บ้างคลาสนี้เนี่ยเข็มตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนที่เรียนภาษาเกาหลีไปแล้ว หรือว่าแบบฝึกไปแล้วนานแล้วแบบนี้ค่ะ สามารถดึงภาษาเกาหลีกลับมาใช้ได้ใหม่ แล้วก็มีความมั่นใจในการสร้างประโยคมากขึ้น โดยเนื้อหาข้างในเนี่ยเข็มดีไซน์ออกมาให้ทุกคนได้ฝึกใช้อย่างเดียวเลย เข็มก็จะมีโจทย์ให้แล้วทุกคนก็ทำแบบฝึกหัดเหมือนเก็บเวลของตัวเองไป ต้องดอกจันไว้ให้ฟังก่อนนะว่าคลาสนี้เหมาะสำหรับคนที่เรียนพื้นฐานภาษาเกาหลีระดับหนึ่งเพราะว่าเราจะค่อยๆไต่ระดับกันขึ้นไปนะคะ ในคลาสรอบนี้นะคะจะมีอยู่ 2 ส่วนก็คือส่วนที่เป็นคลาสก็อย่างที่ 2 ก็คือ E-book นะคะ E-book เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทุกคนจะได้ฝึกทำฝึกใช้ก่อน เสร็จแล้วทุกคนจะมาเฉลยพร้อมเข็มพร้อมฟังคำอธิบายว่าทำไมมันถึงตอบข้อนี้ล่ะเป็นการการันตีย้ำให้ทุกคนฟังหลายๆรอบว่าเอ้ยมันถูกแล้วที่เธอเข้าใจมันถูกแล้วหรือมันผิดแล้วควรจะใช้อย่างไรนั่นเองค่ะเดี๋ยวเข็มจะแอบเปิดเนื้อหาใน E-book ให้ดูนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นส่วนที่ตั้งใจทำขึ้นมามากๆแล้วก็หลังจากที่ทำเอกสารประกอบการเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเข็มจะเข้าไปสู่กระบวนการของการสร้างคลิปแล้วตอนนี้พอสร้างคลิปเนี่ยเข็มจะพยายาม entertain ให้ทุกคนหลงทางให้มากที่สุด ใครสนใจคลาสนี้นะคะ Up Skill คลาสแบบฝึกหัดภาษาเกาหลีก็ติดตามเข็มมาได้เลยที่ Line @khemkr หรือจะติดตามที่เว็บไซต์ khemkorea.com ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เข็มเข้ามาอัปเดตเท่านี้แล้วก็ตื่นเต้นมากแบบอยากให้ทุกคนลองทำดูอยากรู้ว่าทุกคนแบบทำได้ไหมคือถ้าส่วนใหญ่ในรอบนี้ทำง่ายทำได้ค่ะรอบหน้าเราเจอกันที่แบบยากขึ้นสับสนขึ้นงุนงงมากขึ้นแต่เข็มก็ตั้งใจว่าจะทำเนื้อหาเป็นแบบระดับต้นอยู่นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถใช้งานได้เรียนรู้ได้แน่นอนค่ะเจอกันในคลาสนะคะทุกคน Up Skill คลาสแบบฝึกหัดภาษาเกาหลีเจอกันค่ะ